ไม้ติดบ้านแบร์วอส ขอบคุณครับสปอนเซอ
ขอบคุณครับผม
อ้าวไม่ต้องอันนี้แล้วเหรอคะ
ร์ ไม่ต้อง เรามีหลายส่วน <laughs> ฮะขอบคุณใครครับ
ขอบคุณแบร์วอชครับ
แบร์วอสนะฮะเป็นแอลกอฮอล์ clean 75% นะสะอาดมั่นใจปลอดภัยทุกวัยเลย
เครื่องปิ้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากหาแอลกอฮอล์ดีๆนะนึกถึงแบร์วอส
ครับผม
ขอขอบคุณไม้ติดบ้านครับ
จะเป็นไม้สนจูนิเปอร์ไม้อะไรต่างๆนะที่เป็นไม้มงคลนะฮะหรือเป็นอะไรนะทับทิมกรอบจะเอามาทำไมหิวใช่ไหมเนี่ยทับทิมแคะหรือใครอยากได้แบบว่ามะยมเงินมะยมทองทุกคนจะได้นิยมชมชอบเพราะฉะนั้นนะฮะเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เพจไม้ติดบ้านครับผมไปยังสปอนเซอร์ไปเอาละฮะเดี๋ยวเราเดินดูบริเวณรอบๆก่อนซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปในบริเวณนี้เลยตรงนี้เป็นพื้นที่ญาติๆกันหมด
ทับทิมแคระ นี่มา
ใช่ครับเป็นพื้นที่เดียวกันหมด
เลยเหรอ อันนี้คือบ้านที่เกิดเหตุ ถูกไหมฮะ อันนี้ล่ะนี่บ้านใคร
อันนี้เป็นแค่โรง
โรงน้ำแข็งเหรอ
เป็นโรง
เนี่ย
เลี้ยงปลา
ใช่ไหมมีความรู้สึกเหมือนแบบเลี้ยงปลาทำปลาอะไรสัก
อ่าฮะ
และเลี้ยงปลาอยู่ข้างล่างตอนนี้ก็มีคนเลี้ยงปลาอยู่
อย่างอยู่ตรงนี้ นี่พี่เจอยากเห็นตรงนี้ คือคลองตรงนี้
ครับ
มันมีประตูระบายน้ำอยู่ตรงนี้
เมื่อก่อนเขาไม่ได้ทำนะเมื่อก่อนเขาเพิ่งจะมาสร้างครับพี่เจ
อ่า
แล้วมันส่งผลกับคลองอันเนี้ยที่บ้านหันหน้าเข้าไปหาคลองอันเนี้ย
ครับ อ่า
เนี่ยเส้นเนี้ย
คือเอาง่ายๆครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำมันก็ทะลุไปเชื่อมกันเลยว่างั้นแหละ
ก็ไหลแหละถูกต้อง
ใช่ครับตรงนี้มันจะเป็น
แต่ตอนนี้ก็เป็นประตูระบายน้ำไปแล้ว
มันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยเป็นน้ำตายที่เรียกน้ำตายตรงเนี้ยคือน้ำเป็น
ครับ อ่า
ตอนเดินมาดูเมื่อเย็นนะ
ครับ
ก็ว่าประมาณหนึ่งแล้วเรื่องของผีพายผีอะไรทั้งหลายแหล่ที่มันแบบสกปรกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ
พอมาอยู่ตอนเนี้ย เยอะยิ่งกว่าเดิมอีก
ตอนนี้เยอะไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่
คือเอาง่ายๆเนี่ยตรงนู้นเนี่ยคือหน้าบ้านของคุณบอลเนี่ย
ถูกต้อง ที่หันข้างให้
เลือด ถูกชำระ
ก็ไหลตรง
ลงน้ำแน่นอน
ตรงนี้แหละ
ใช่ลงตรงนั้นเลยเพราะว่าหน้าบ้านจะเป็นคลอง
อยากรู้ว่าปกติประตูระบายน้ำอะค่ะเขามีการบูชา
ไม่มีเลย
หรือว่าไม่หมายถึงว่าเวลาเขาสร้างอันเนี้ยเขามีแบบ
การไหว้
ก็อาจจะมีช่างอาจจะต้องแบบมาทำ
การไหว้อะไร เพราะที่เห็นคือผู้ชายคนนี้ยืน
คุมประตูระบายน้ำ
คุมวาล์วตรงกลางอยู่เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่
ยืนอยู่
โอ้ยืนแบบ เหมือนยืนคุมอ่ะยืนจับเหมือนถ้าเป็นในเรือก็เหมือนยืนคุมพังงาเรืออยู่ตรงแบบ
เหมือนเป็นกัปตัน
สะพานเดินเรือโอ้ใช่
ในการคุมประตูระบายน้ำ
ใช่ก็เลยอยากรู้ว่าเขามีแบบการกำหนดหน้าที่อะไรอย่างนี้ให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาดูเหมือนเป็นแบบ ข้าราชการ
จริงเหรอเป็นข้าราชการนั่นอาจจะเป็นเส้นทางบางอย่าง
<laughs> ก็เหมือนเขาเป็นข้าราชการที่แบบมีหน้าที่แบบคุม
อ๋อ
ตรงนี้อยู่คุมการเปิดปิด
อ่า
ทางเข้าออกอะไรประมาณนี้คือเห็นว่าเป็นข้าราชการเพราะว่าด้วยชุดที่เขาใส่
อ๋อ
หมายถึงเครื่องทรงที่เขาทรงอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
นั่นแหละมันดูเป็น ชั้นสูงอ่ะ
เรื่องราวที่เกี่ยวกับช่องน้ำ
มีผล
ทางแพ่ง
เขาบอกว่าถ้าปิด
แล้วก็พื้นที่เนี่ย
ถ้าเปิดก็เท่ากับว่า
ช่วยระบาย
ช่วยระบายสิ่งสกปรกออก
สิ่งไม่ดีออก
แต่ถ้าปิด
ก็เป็นอย่างเงี้ย
ก็คือช่วยน้ำอันนี้เหมือนกันว่า ไม่ให้มันไหลเข้าสู่แม่น้ำหลักที่ไปหาวัดอ่ะ ใช่ไหมเพราะอันนี้คือไปวัดใช่
อืมเหมือนนายประตู
เป็นนายประตูใช่ใช่
เหมือนนายประตูคือไม่ให้ปล่อยน้ำแล้วให้สิ่งที่สมมติว่าพวกผีพวกวิญญาณเนี่ยมันออกไปเขาก็เลยปิดกั้นเพื่อไม่ให้ออก
อ่า พวกสกปรกออก
อ่าฮะ
นั่นคือเป็นส่วนหนึ่งทำไมเขาจึงเป็นข้าราชการ
ไป
แปลว่าหนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องของชัยภูมิพื้นที่เป็นเรื่องของทั้งซอยเป็นเรื่องของทั้งโค้งน้ำทั้งพื้นดิน
พื้นดิน
อืม
ทั้ง
ถูกต้อง
โบราณที่เกิดขึ้นการมีเลือดอยู่ในพื้นที่ที่ดันเป็นพื้นที่อาถรรพ์
อืม
ถ้าสมมติไปทำแบบนี้ในพื้นที่ที่มันไม่เป็นอะไรมันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่
อืม
แต่พื้นที่นี้ดันพื้นที่อาถรรพ์คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลรวมแล้วน่าจะส่งผลทำให้3ชีวิตที่เสียตอนหลังเนี่ยน่าจะมาจากพื้นที่ด้วยในส่วนหนึ่ง
ด้วย
พอหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปเจาะในตัวบ้านแล้ว
ครับ
ว่าอะไรที่เป็นผลต่อเนื่องจากผังรอบๆแล้วทำให้คนเสียชีวิตทั้งหมดถึง6คนด้วยกันเดี๋ยวตามไปครับไป เอาละฮะมาถึงหน้าบ้านซึ่ง มาถึงตรงนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลย อาจารย์เต้เนี่ยมาถึงส่องก่อนเลยประตูนี้ผมมีหลายคำถามกับอาจารย์เต้มากประตูนี้เนี่ยคือ เกิดอะไรขึ้นอาจารย์เต้
คือประตูเนี้ยมันอย่างที่บอกครับมันเป็นผังดาวที่มันอยู่ในร่องหรือองศาตกร่องของแท้
องศาตกล่องอ่ะฮะ
อันนี้คือตกร่องเลยอยู่ในร่องเหมือนเราอยู่ในร่องสวนอ่ะ
ครับ
เหมือนสร้างบ้านอยู่ในร่องสวนเพราะฉะนั้นมันมีปัญหา
อ่าฮะ องศาตกล่องที่ว่าเนี่ยคือเราไปในหลายเคสจะมีคำคำนี้อยู่ซึ่งยุคนี้คือยุคที่ลม
ใช่
มีปัญหามาประมาณ16ปีที่ผ่านมามีปัญหาเกิดขึ้นถูกไหมครับ
พอบ้านนี้เริ่มต่อ
ครับ
หลังคาอกแตก ประตูสองบาน
ครับ
มันยิ่งกระตุ้น
ให้เกิดส่งผลให้เกิดกับใครยังไง
กับคนในบ้านอย่างที่บอกเล่นผู้ชายก่อน
ส่ง
ผู้ชายหมดค่อยไปตามเล่นผู้หญิง
คนแรกที่เสียชีวิตผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
คนที่สองที่เสียชีวิตผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
คนที่สามที่เสียชีวิตผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
คนต่อไปล่ะครับ
ก็ผู้ชายคือแฟน คนที่สี่
แล้วหลังจากนั้นลูกผู้หญิง
ผู้ลูกผู้หญิง
แล้วเหลือเราคนเดียวที่เป็นผู้หญิงณตอนนี้ และเหลือคนเดียวที่อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย นี่พูดถึงเรื่ององศาตกล่องนะ แล้วผมบอกเลยว่าอาจารย์เต้ไม่ได้ดูเทปรายการแน่นอน
<laughs> ผมยังไม่รู้เลยเทปไหน
147
อืม
147แล้วองศานี้มันส่งผลให้ผู้ชายเสียชีวิต
ครับ
ผมกำลังบอกอย่างนี้นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมกำลังเอาเรื่องของชัยภูมิพื้นที่ กับเรื่องของพลังงานของดวงวิญญาณมันมีเรื่องเกี่ยวข้องกันแน่นอนผู้ชายเสียหมดแล้วตามที่อาจารย์เต้บอก อันนี้เนี่ยผมบอกงี้ก่อน ประตูเนี้ยมันก็อยู่จากตรงนี้มาตั้งแต่เกิดตั้งแต่แรกที่เราสร้างบ้าน
อืม
แต่ทำไมมันเพิ่งมามีผลเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
มันต้องมีการกระตุ้น
จาก
จากหนึ่งการก่อสร้างรอบบ้าน
บ้านหลังนี้คือหลังแรกที่สร้างและคราวนี้กล้องตามมานี่นะครับตรงนี้เนี่ยคือจุดบริเวณต่อเติม
อ่า
ตรงนี้คือจุดบริเวณต่อเติมทั้งหมดออกไปถูกไหมคุณแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
เปลี่ยนแปลง
อาจารย์เต้บอกว่านี่แหละ
มันกระตุ้น
คือจุดที่ทำให้กระตุ้น
พอกระตุ้นเสร็จอย่างที่บอกคนไปอยู่ในห้องหรือในมุมที่เป็นผังผีหรือในมุมดาวผี ตรงนั้น
ครับ
มันก็ยิ่งอยู่ในองค์ประกอบที่ครบคือหลายๆเรื่องมาลงในหลุมเดียวกันแล้วก็ เกิดเรื่อง
คราวนี้เป็นเรื่องของทางทีมนี้แหละจะต้องเข้าไปหาต่อว่าผู้หญิงที่เราเห็นตลอดเนี่ย มันมาได้ไง แล้วมันจะเอาไปถึงไหน
จนหมด
จนหมด
จริงๆตอบมาเมื่อกี้
ใครเป็นคนตอบมา
เนาะ
เขาอยู่ไหนครับ
อยู่ในบ้านเลยน่ะแถวๆตรงนั้น
บริเวณนี้
ใช่เมื่อกี้เป็นเงาสะท้อนกระจกออกมาแล้วก็จนหมดแล้วก็แวบแล้วก็กรี๊ดแล้วก็หายไป
แวบและกรีดและหายไป
เหมือนคนโรคจิตนะ
อ่าฮะ
มันเป็น feel แบบ
พูดเดี๋ยวนะ
ดาวร้ายแบบช่องเจ็ดแบบว่า
อ่าฮะผู้หญิงคนนี้เนี่ย ถูกพูดถึงในเทปที่แล้วด้วยเราสื่อสารกับเขาได้ไหมถ้างั้นคุณแม่เดี๋ยวเราค่อยๆเดินตามกันมานะเราจะมาหาเหตุผลและให้มันจบในวันนี้เลยคุณแม่ไปมา
การผูกด้วย
ตรงนี้ผมเดี๋ยวผมจะเล่าภาพก่อนนะเมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยมีกำแพง <coughs> ซึ่งคุณแอร์เนี่ยเห็นว่าตรงเนี้ย เป็นเหมือนประตูมิติประตูหนึ่ง
เป็น ผู้หญิงผมยาว
ครับ
ยาวแบบยาวอย่างนี้เลยอะ
อ่า
แล้วเขาก็แบบยิ้มแบบสะใจแล้วเขาก็หัวเราะแบบอย่างที่แอลหัวเราะอะ
อ่าฮะ
แล้วแต่วันเนี้ย ตอนอยู่ข้างนอกอะ เขาถามแอลว่า
ครับ
มึงเคยเห็นกูแล้วมึงจำกูไม่ได้เหรอ
เขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม โอเค ตอนนี้อันนี้คือเมื่อแต่ก่อนนะตอนนี้เขาอยู่ไหนครับคุณออฟ
หนูได้ยินเสียงกรี๊ด
ตรงไหนเอ่ยไป
แถวๆตรงนี้แล้วก็เลยมาดูแถวๆตรงนี้แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปดู หนูเนี่ยได้ยินเสียงกรี๊ดแบบแถวๆตรงเนี้ยนะแวกนี้
อ้าว
เอาอะไร ตอนนี้เรากำลังหา สิ่งที่คุณแอร์เรียกว่ารูปปั้นอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ไม่มีการบูชาเลยนี่ค่ะหมายถึงว่า
ไม่ใช่อ่ะ คือภาพที่เขาส่งมานะ มันเป็นภาพตอนที่เขาอยู่ตรงโน้นแล้วเขาบอกว่ามึงเคยเห็นกูมึงจำไม่ได้หรอจะเป็นรูปปั้นเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นสีขาวคือเป็นสีขาวทั้งตัวแล้วก็สไปสีชมพูอ่ะ
อือฮึ มีไหมครับคุณแม่
หายไปไหนแล้วอ่ะ
เรามีรูปปั้นลักษณะแบบนั้นอยู่เหรอ ทำไมอ่ะ
เนี่ยขนลุก
ประมาณครับมีผลยังไงครับ ไม่เป็นไรรูปปั้นไม่เป็นไร ออฟผู้หญิงที่กรี๊ดอยู่ไหนครับ
มั่นใจว่าอยู่ข้างหลัง
ใช่
จากการสำรวจภายในตัวบ้านเพื่อจะหาวิญญาณผู้หญิง ก็กลายเป็นว่าคนเห็นผีของเราไปพบกับประตูมิติเข้าแทนซะแล้วล่ะครับ
อือฮึ
ไอ้กระจกนี่มีผลมากเลยมันเป็นประตูที่มันทะลุอะไรสักอย่างเลย
แล้วซึ่งมันไปตรงกับกระจกที่พังคิดว่าน่าจะพังแต่ว่าอยู่ข้างหลัง
เนี่ย ข้างหลัง ข้างหลัง
ใช่อันนั้นอยู่ข้างหลังอันนึง
อันนี้กระจกอะไรแม่
เนี่ยค่ะ
กระจกตู้นี้แหละมันหลุด
กระจกตู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นบานที่แบบพิงอยู่ข้างหลังอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเขารุ่นมาทีนี้มัน
ทำไมครับและมีผลยังไงเอ่ย
อ๋อ มันเหมือนเป็นช่อง แบบเป็นช่องสื่อสาร จากบ้าน บ้านหลักเราอ่ะคือห้องนู้น
อ่าฮะ
แล้วจากห้องนู้นนะคะส่งสัญญาณมาถึงกระจกสะท้อนกระจกแล้วออกข้างหลัง ไปบ้านอีกบ้านหนึ่งด้วยความที่ตู้นี้มันอาจจะเพิ่งมาหรือเปล่าหรือไม่รู้แหละไม่แน่ใจแหละ
เพิ่งมาไว้
ถึงประตูมิติของที่แบบรอบที่แล้วมันทลายลงอะค่ะ มันกลับเป็นการสร้างประตูใหม่ขึ้นมาแทนคืออันเนี้ย
อืม
และตัวนี้แสบด้วยเนี่ย
แล้วอันเนี้ยคือแสบด้วยเพราะมันอยู่ในกระจกแล้วอะ
ทะลุมิติง่ายเคยดูหนังใช่ไหมที่มันทะลุเข้าไปนั่นอ่ะมันไม่เป็นนั่นได้จริงๆเนี่ย
คือพอเป็นกระจกแล้วมันจะยิ่งกว่า
แล้วมันทะลุข้างหลัง
ที่มันเป็นประตูธรรมดา
เพราะว่าสังเกตที่เราเข้ามาพอเข้าปั๊บมันหายไปไหน
เดี๋ยวนะประตูมิติเก่าคือช่องนี้เนาะ ช่องไหนบอล
อันนี้
นี่พี่ที่พี่แอร์เห็นอยู่ตรงนี้
คือช่องนี้
ใช่ซึ่งมันก็ไหลลงข้างล่างเห็นเหมือนกันไหลลงข้างหลังเหมือนกันถูกไหมคะ
อ่า อ่าฮะ
แต่พออันเนี้ยประตูมิติมันถูกทำลายลงก็จริงของพี่แอร์
อ่า
แต่คือมันเปลี่ยนมันไม่ถูกทำลายซะทีเดียวอ่ะ
อ่า
มันแค่ move จุดจากตรงนี้ที่มันถูกทำลายลงอ่ะ
มันเปลี่ยน
move มาอยู่ตรงนี้แทน
มูฟมาใช้พื้นที่นี้
ใช่ซึ่งอันนี้มันตรงกับห้องนี้มันตรงกับกระจกบานนี้
รับเลยไหม
สะท้อนกระจกข้างหลัง
เอาละฮะตอนนี้เราเดินรอบๆบ้านกันอยู่นะตอนนี้คือ
เดินกวักไกวมาก
สิ่งที่เราหาเนี่ยเราหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้องกรี๊ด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 แล้วก็ท้าทายอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งบอกว่าครั้งที่แล้วมึงก็เห็นกู อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมตอนนี้เนี่ยจุดนี้นี่ก่อนนะจุดเนี้ยเนี่ยที่คุณออฟบอกเนี่ยว่าเขาอยู่ในนี้ ในกระจกจุดที่สองคุณแอร์คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนู้น ตอนนี้ซึ่งเรายังมีอยู่2จุดว่าอยู่ตรงไหนคราวนี้ผมถามพี่พจน์อย่างนี้ดีกว่า
ครับ
หนูเจอแล้ว
ฮะ หนูเจอแล้วพี่พจน์ นะครับ
ภาพที่เห็นเมื่อกี้คือเขากำลังแบบว่า เหมือนห้อยหัวค่ะเหมือนกำลังห้อยหัวลงมาจากไหนสักที่นึงไม่รู้ว่าที่คือตรงเนี้ย แล้วก็เหมือนรอยอะไรสักอย่างหนึ่งหยดเข้าปากอะ
รออะไรสักอย่างหยดเข้าปาก
ซึ่งมั่นใจว่าน่าจะเป็นเลือด
เลือด แล้วตอนนี้เราสื่อสารกับมันได้ไหม
ได้ยินแต่เสียงกรี๊ดแล้วก็
ไม่ได้
<laughs> อย่างเงี้ย
ถ้างั้นผมถามอย่างนี้ตอนนี้เราแค่รู้ว่าเราเห็นภาพว่าเขาอยู่ตรงนี้ซึ่งจริงๆมันอาจจะหลอกเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อ่า ใช่
พี่พศเราสามารถจัดการหรือเรียกมันมาเพื่อให้คนเห็นผีสื่อสารกับมันได้ไหมฮะ
ที่ตรงนี้เพิ่งสร้างมาใหม่ใช่ไหม ตรงเนี้ยเพิ่งสร้างมาใหม่ใช่ไหมแล้วก่อนตรงนี้เป็นอะไรครับ
ตรงนี้ใช่ครับ พื้นที่นี้ ใต้นี้คือบ่อ
ใช่ไหมครับ
และวิญญาณผู้หญิงตนนี้ก็ได้ขยับหนีเข้าไปในห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องที่อาจารย์เต้ได้แนะนำว่าไม่ควรใช้เป็นห้องนอนตั้งแต่ช่วงต้นรายการสุดท้ายเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรติดตามต่อช่วงหน้าครับ